ของสวมใส่ HyperNovice อ่าตอนนี้ใส่ก็หมวกนะสามสาม เจ เอส เอ็น สาม แล้วก็เก spell magic สาม แล้วก็ charge INT นะ combo ตัวนาฬิกาได้ M A T K หนึ่งร้อย Wishing Tree เด็กร้อยยี่ได้ INT สิบ magic เพียวนะครับร้อยห้าสิบแล้วก็ลดไล่อีกสิบห้ารวมกับลดไล่ข้างบนนะสามสิบ INT อีกหนึ่งร้อยอ่าสิบสิบยี่สิบ M A T K สองร้อยห้าสิบโอ้ ว้าว เพื่อ B P บวกสิบสอง M A T K B K Cover Delay ในไม่อมรา อาวุธอ่าพาเทนมาสองมาคาเวทถ้าให้ดีต้องใส่เป็นเทนดิไลออนนะครับ combo กับตัวหูฟิชชิงทีได้ตีเวททุกธาตุยี่สิบสองเลยเยอะมากนะ อ่าโล่อาริบขาวครับ อ่ามัฟไกอัปเกรดสองออจะสามสิบ ตีทุกขนาด ซี ซี สิบหก สิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนใครไม่มีก็ใส่การ์ดกอเอียะตีธาตุลม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ธาตุโกดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รองเท้า A นะ เดดวิดตัวนี้พระเอกเลย ของดีนะครับ ตี demon นะ ฟอร์มเลตห้าสิบส่วนใครไม่มีเดดวิดก็สามารถใส่การ์ดฟอร์เรนบิชอปได้ เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage เวทธาตุ Demi แล้วก็ Angel ลด max เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสองข้างใส่ เอลวิล่านะครับ ตัวนี้เป็นไฟผ่า INT สามแล้วก็ spell สี่มือสี่ปี ของดีนะ เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์เลย delay สิบ max เลือด mana ห้า แล้วก็ข้างหลังเป็นแฮสตี้ ฟูเทมสองข้างแล้วก็ magical เอ้ยตรงนี้ต้องเป็น magical นะเมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนอย่างแรงขนาดนี้ อ่าข้างบนนี้เป็น Magic Power สามส่วนนะ ได้ตีเวททุกธาตุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะอ่าหลัง variable นะครับ แล้วก็ in คูณสองก็อีก เอ็ม เอ ที เค ร้อย delay สิบ skill และ status นี้ ดูนะ อันนี้ skill หนึ่งอัพตามนี้ได้เลย ถ้าใคร เล่น fireball ก็ fireball สิบนะครับ เออความจริงต้องเล่น fireball แหละตอนเก็บเวลเริ่มต้นอะ fireball สิบแต่ผมรี skill มานะอ่ะประมาณนี้ อ่าพวกนี้จะเต็มนะครับเพราะว่าผมใช้ตัวนี้ขายของด้วย กระเป๋าเต็ม โอ ซี ดี ซี เต็มรถเข็นเต็มนะ warp นะครับจำของจำสถานที่ คลาสสองแล้วกันคลาสสองอัปเกรดสอง auto guard เต็ม skill นี้เอา เลือดนะครับสองพัน เอ่อ Storm Gust เจ็ดนะ ไว้ใช้ตอนอยู่ที่ อยู่ในดันทาน่า เราจะออกโฮเมด auto อยู่แล้วพอเราใส่รองเท้า Destroyer Boot เออ แล้วก็มี skill นี้ในสลับกัน Meteor ออกรัวๆอยู่ละ อ่า Angel Heal นะครับตรงนี้เต็มนะ เอ็ม เอ ที เค ร้อยเลยโอ้ตรงนี้ได้ เอ็ม เอ ที เค ร้อย เอ ที เค ร้อยเลือดสองพันเลือดสองพันสองอัพเต็มเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็คลาสคลาสสี่นะครับ Hyper Novice ก็ประมาณนี้สายเวทนะสายเวทอัพแค่ฝั่งนี้ จับที่เหลืออัพอ่าจูเบฮันเดเวลาก่อนเล่นก็กด buff ก่อน Rune Breaker แล้วก็ปักปักปักเลย
ยาบัฟใช้อะไรบ้าง
buff ที่ผมใช้ประมาณนี้ buff ไม่ซ้อนกันนะ อันนี้ Almighty ยาเขียวยาฟ้าออมานาพัทยาบ้านะ แล้วก็บลู ลาเซอร์อ่าเอลิทคารามา
ทดสอบยิงตาดำ เลเวลหนึ่ง เลือดหกร้อยล้าน
เฮ้ย ได้ว่ะ ทันว่ะ
หรือว่าใครติดปัญหาตรงไหนมาหาผมได้หลังตีบวกพร พิกัด หนึ่งเก้าศูนย์ทับหนึ่งแปดห้า หรือทัก Facebook เศรษฐวุฒิ ลิมสกุล มีโลโก้สีฟ้าหลังชื่อ ยืนยันตัวตนกับ Facebook หรือแฟนเพจ Pond1Life รับจำนำของแร่ รับจัดหาของ รับถอดการ์ด และผมมี stream สามวันต่อสัปดาห์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ บ่ายสอง หกโมงเย็น แล้วก็สองทุ่ม เข้าใจง่ายๆ โตไวๆ ขอบคุณครับ